ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะ ชมรมคนชอบเล่นเลื่อยยนต์ขนาดเล็กหรือว่าเลื่อยเครื่องนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะ <laughs> มาคุยเรื่องเลื่อยเครื่องพี่น้องนี่เลื่อยเครื่อง นอนนอนนอนนี่ครับ เอ่อผมจะมาแนะนำวิธีแก้ไขปัญหาไอ้ เลื่อยเครื่องที่ว่ามันไอ้ เวลาเขาสตาร์ทหรือว่าเวลาเขา ใส่งานไปสักพักหนึ่งนะคือว่าเขาผ่อนเครื่องแล้วมันสิดับผ่อนระดับผ่อนระดับนะครับ ผมสิมาแนะนำวิธีแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าแค่นั้นได้อพี่น้อง เบื้องต้นครับเบื้องต้น อ่า ครับพี่น้อง มาเบิ่งกันเลยครับมาเบิ่งกันเลยดีกว่าครับจะได้เห็นภาพเลยนะคันไปนั่งเว้าแอบแอบอยู่หั่นก็บ่เห็นภาพเนาะ เดี๋ยวผมจะเปิดไอ้ตัวนี้ออกมา คือว่าผมจะแนะนำวิธีการ เอ่อ จูนตัว T นะครับนี่เห็นบ่มันจะมีภาษาอังกฤษอยู่ซื่อนี่เห็นบ่ คนถามว่าตัว T อยู่ไหนนี่นะเห็นบ่นี่ มันเขียนว่าตัว T ครับหรือว่า เอื้อนแบบภาษาชาวบ้านเฮาคือว่าตัวปรับ คันเร่งนั่นเองครับพี่น้อง ก็คือว่าคลิปวิดีโอนี้ก็สิเหมาะสำหรับมือใหม่นะครับคนที่บ่ฮู้ดีนะพี่น้อง คนที่ไม่รู้เลยแม้แต่อย่างเดียวครับ ฮู้ตั้งแต่ว่าตัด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 ไม้ตัดเป็นซื่อๆนะ กำลังหัดใหม่นะบ่ฮู้ว่าระบบคาบูเขาเป็นจังไดจังไดนะครับ นะครับสำหรับคนที่มืออาชีพก็บ่ต้องเบิ่งนะครับเด้อคลิปนี้เด้อครับผม ผมก็สิเปิดให้เห็นภาพเนาะเปิดออกมาให้เห็นภาพ ครับ ก็คือว่า สตาร์ทเครื่อง พอเร่งมันมันมันพอผ่อนคันเร่งปุ๊บดับ มาที่นี่ผมสิมาแนะนำวิธีตั้งครับอันนี้สำหรับมือใหม่ดีเด้อพี่น้องเด้อ คนนี้บ่เคยเห็นเลยนะ ก็ให้เฮาใส่ไขควงหัวแฉกนะครับพี่น้องนี่ไปซื้อมาเด้อครับนี่ซื้อติดกระเป๋าเลยนี่สำหรับคนไอ้ใส่เครื่อง อ่าอันละห้าบาทอันละสิบบาทเองครับนี่บ่เกินสิบบาทครับเนี่ย ครับมันจะมีหมวกตั้งอยู่ มันจะมีหูจีงปิงนี่พี่น้องเห็นบ่นี่ กันหูจึงปึงก็สิใหญ่เนาะเออนี่ครับนี่ ก็ซุบเข้าไปนี่ นี่ครับ ทีนี้ว่ามันสิมีไอ้ มันสิมี อ่าน็อตหมอกตั้งอยู่นี่พี่น้อง เป็นน็อตหัวแฉกนะครับพี่น้องนี่ เป็นสกรูนะครับเนี่ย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 เห็นบ่เหลี่ยมๆขาวขาวๆเห็นบ่เนี่ย นี่ครับนี่นะ แต่ว่าเขาซุบเข้าไปนี่ครับนี่มันมีหูซุบอยู่นี่อันนี้ นี่ครับนี่ ทูเข้าไปเลยพี่น้องนี่นี่เห็นบ่ เนี่ยครับ การหมุนไปฝั่งด้านขวาก็ก็คือ ก็คือปรับให้มันเร่งปรับให้บ่ให้เครื่องเอ่อ บ่ให้เครื่องมันดับนะว่าไง คันหมุนไปหมุนไปทางขวาเสีย ครับคันหมุนออกมาทางซ้ายก็ คือการผ่อนเครื่องนี่คือหมุนออกซ้าย เครื่องก็สิเบาแห้ง นี่ครับจังซี่ เด้อ อันนี้มือใหม่เด้อมือใหม่เด้อสำหรับมือใหม่ คันปรับหมุนทางขวาก็หมุนไปสิ เครื่องก็สิบ่ กาสิผ่อนก็สิบ่ดับนะครับนี่ครับนี่อืมเดี๋ยวผมลองก่อนจะปรับไปหอดใส่ระบบนี่ <laughs> ลองสตาร์ทมาก่อนเด้อ ครับ อืม เปิดสวิตช์ เดี๋ยวเนี่ยว่าเครื่องนี้ เครื่องเร่งแห้งเติบเป็นบ่ ผมก็สิจูนนี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิสตาร์ทไปน้ำนะผมสิหมุนในเบื้องน้ำเด้อ คันผมหมุนไปทางซ้ายให้ให้เจ้าฟังเสียงเครื่องว่าเครื่องมันสิมันสิคอยลงเลยคอยลงเลยจนค่อนข้างสิดับนะครับผมสิหมุนหมุนไปทางซ้ายนะพี่น้องหมุนออกนะ เอาครับเอาเอาลองใหม่ครับ นะเห็นว่านี่ผมหมุนไปซ้าย หมุนหมุนไปซ้ายแห้งไรกับเครื่องกระสิดับแบบแบบนี้เลยครับนี่นี่คือการไอ้แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อพี่น้องเด้อสำหรับในหน้างานนะอันนี้คนบ่ฮู้อีหลีเด้ นี่ครับนี่ คือว่ามันอาจจะเป็นกับคาบูเขาต้องถอดคาบูมาล้างอันนี้ก็เขาก็ไว้ที่หลังครับ อันนี้เขาแก้ไขตัวนี้ก่อน เขาก็ปรับมองตัวนี้แหละพี่น้องมองเดินนักเดินเบานี่แหละ นี่เมื่อกี้ผมหมุนออกซ้ายแห้งมันดับเป็นว่านี่ อืมคือว่าเขาตั้งไว้อ่อนเกินนะสตาร์ทไปนี่บ่ติดได้บ่นี่มันอ่อนโพด นั่นเห็นบ่ ตีแล้วก็ดับตีแล้วก็ดับแม่นบ่ นั่นเห็นบ่ บ่ติดเลย วันนี้เขาก็หมุนไปขวาอีกพี่น้อง ตั้งให้มันเอ่อ เปิดให้น้ำมันมันกินอีกนะว่าไงเปิดให้มันมันเข้าให้มันกินน้ำมันอีกมันจะได้ไอ้อ่าสตาร์ทติด อ่าเดี๋ยวผมหมุนขวาได้เนาะหมุนขวาจักหน่อยก่อนอ่าประมาณนี้เนาะ อ่า บ่ติดอีกหมุนอีกครับหมุนอีกหมุนไปขวาอีก เอา หมุนน้อยพวดหมุนอีก นะครับหมุนได้หลายเลย โอเคครับพี่น้องนั่นก็คือวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าครับ โดยที่ใส่แค่ไขควงปากแบนครับ ปรับ เอ่อ ตัวที่เขาเอิ่นว่าตัวที่เนาะตัวนั้นเนาะหรือว่าเอิ่นภาษาบ้านนอกเขาเอิ่นว่า อ่าตัวปรับคันเร่งนั่นเองครับอืมคันเขาหมุนไปฝั่งขวาเนี่ยก็คือว่า อ่ามันสิมันสิเปิดให้น้ำมันเขาคาบูหลายขึ้นมันนี่เครื่องมันสิเร่งแห้งขึ้นเขาเอิ่นว่าปรับให้ปรับให้มันมันเร่งแห้งขึ้นนะครับคันเขาอยากให้เครื่องมันเร่งค่อยๆตอกตอกตอกเขาก็หมุนออกซ้าย นะครับอันนี้ก็ แต่อันนี้คือว่าผมแนะนำวิธีการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าได้อพี่น้องหน้างานอีหลีครับในไฮ่ในสวนอีหยังสินะครับแบบว่าเขาบ่มีเครื่องมืออุปกรณ์ที่ว่าที่มาถอดล้างถอดหยังครับแต่ว่าเขาก็มีไขควงอยู่ตัวนึงจังซี่นะครับ บัดนี้ก็ผู้คนก็ว่าเขาแนะนำว่าห้ามไปแตะต้องตัวคาบูเด็ดขาดเดี๋ยวมันเคลื่อนมันจะปรับยากอย่าไปเชื่อครับเฮ็ดเลย ครับ คือว่าต้องต้องปรับหานะพี่น้องเออก็เบิ่งเบิ่งคลิปครับผมลงคลิปไปเบิ่งอยู่ครับวิธีการตั้งคาบูเด้อพี่น้องเด้อ อ่าครับ อ่าบอกต่อเรื่องเรื่องนี้นะครับเรื่องเก่านี่คือว่า เป็นการแก้ไขปัญหาปัญหาพี่น้องคันเฮ็ดแบบผมแล้วมันมันบ่หายหมายความว่า ก็ยังสตาร์ทบ่ติดอยู่นี่ก็ เฮาก็ต้องไปถอดคาบูครับต้องไปถอดคาบูล่างแล้วมาเช็คเบิ่งผ้าปั๊มพยังอีกเทื่อนึงนะครับเนาะพี่น้องครับ อ่าพี่น้องครับคลิปนี้ผมก็แนะนำเนื้อหาสาระสำหรับอ๋อมือใหม่อีหลีครับใหม่จริงๆนะครับพี่น้องมือใหม่เด้อครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะพี่น้องเนาะก็ลองไป อ่าปรับใส่ของเมืองเนาะพี่น้องเนาะครับก็ เอ่อคลิปนี้เอาแค่นี้ครับสั้นๆได้สั้นๆได้ใจความครับพี่น้องครับ <laughs> ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ